สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกาชากันเหมือนเดิมดีกว่านะฮะ นั่นก็คือเกมกงล้อมหาสนุกของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะสุ่มได้เล่นเป็นใครนะ แล้วก็จะใช้ perk อะไรด้วย ไปกดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ไปกดกันเลยครับ อ่า วันนี้จะได้เล่นเป็นใครนะฮะ จะได้เล่นเป็น เป็น เป็น แอร์ชัดเจนแน่ๆแล้วขนาดนี้ ได้เล่นเป็นดอนนั่นเองนะครับ โอ้โห มาครับ เดี๋ยวมาฟาดผีกันดีกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดู perk ก่อน ว่าจะได้ perk อะไรนะ ถ้า perk ไม่ support ก็ตุ๋ยได้เหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู perk กันครับ มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาสุ่ม perk แรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้ perk อะไรนะฮะ ขอ perk เด็ดๆนะครับ <laughs> ขอ perk เด็ดๆเลยสำหรับดอนนะฮะ ได้ perk เฮ้ย อ๋อโอเค ตกใจ นึกว่าจะได้ไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งได้ไปนะครับ เราได้ผู้ชำนาญสายสิญจน์นั่นเอง ผูกสายสิญจน์ไวมามาก็ถือว่าเป็นสายบูได้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวไปดู perk ที่สองครับ perk ที่สองนะฮะ กดเลยนะครับ perk ที่สองจะได้เป็น perk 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 โอ้โห ออกทุก ออกทุกครั้งต้องบอก perk นี้ Super Hero Landing นะ เอาจริงๆ เล่นมา สาม เกมนี่คือออกทุกเกมเลยนะ Super Hero Landing โอเค ก็ถือว่าเป็น perk ที่ดีอีก perk หนึ่งเลยนะครับ ใช้คู่กับผู้ชำนาญสายสิญจน์นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมไปใส่ perk กันเลยดีกว่าฮะ โอเคครับเพื่อนๆ เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปปรับแต่งได้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวละครเป็นดอนเลยนะฮะ ดอนอยู่ไหน ดอนอยู่ไหน อ่า ดอนอยู่นี่นี่เองนะครับ หลังจากนั้นทักษะแรกที่เราต้องเลือกนั่นก็คือผู้ชำนาญสายสิญจน์นะครับ ผู้ชำนาญสายสิญจน์อยู่ไหน นี่อยู่นี่นะฮะ แล้วก็ Super Hero Landing นะครับ นี่สอง perk นี้เลยนะ แต่ว่า Super Hero Landing นี่ออกทุกตาเลยจริงๆนะสำหรับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปหาห้องกันเลยครับ ด่านหนองน้ำนะ ใครเกิดตรงนี้ให้รีบไปเปิดประตูเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไม่มีที่จุกเอานะฮะ โอเค โอเค แล้วย้อนกลับไปครับ เปิดฝั่งนู้นด้วยนะ รีบเปิดครับ อย่างน้อยเปิดได้สักสองสามบานนะ ก็ทำให้เราเนี่ยเพิ่มที่จุกแล้วนะฮะ ด่านนี้ รีบ รีบเปิดให้เยอะที่สุดนะครับ ก่อนที่ผีจะขึ้นมาพังนะฮะ ไม่งั้นจะตุ๋ยเอานะ ถ้าตรงนี้ไม่มีที่จุกนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปหา item กันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ perk ที่ผมมีก็คือผูกสายสิญจน์เร็วนะครับ แล้วก็ Super Hero Landing ซึ่งได้ทุกตาเลยนะ Super Hero Landing เนี่ยได้มาทุกตาเลยนะ อุ๊ยอุ๊ยผีมาแล้ว ผีมาแล้ว ผีพังแล้ว อุ๊ย เบล เบลครับ ได้ยินเสียงกรีดคัตเตอร์เพื่อนๆ โอ้โห เหมือนรู้ใจ มาแล้วเหรอจ้าเบล แม่จะรีบเจอพี่ไปไหนล่ะเนี่ย จะรีบเจอกันขนาดนี้ไม่ได้นะครับ ขอดื่ม stamina ก่อนนะฮะ นี่ครับ Energy เอ้ย Energy Drink แล้ววิ่งปรึ๊ดปราเลยนะฮะ เบลน่าจะไม่ตามแล้วนะครับ พอเบลเห็นเรากระดกขวดปุ๊บเนี่ย เบลเลิกตามแล้วนะฮะ โอเค มาหา item ฟาร์มต่อครับ ตอนนี้ข่าวดีนะครับสิบนาทีที่สิบสามอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วเบลมาเฉย เดี๋ยวสิ เราจะเล่นกันสองคนไม่ได้นะเบล ไปเล่นกับคนอื่นเถอะ ให้คนอื่นได้เล่นบ้างด้วยนะ ให้คนอื่นได้จุกเบลบ้างนะ อย่าให้พี่ต้องจุกเบลคนเดียว นะ โอเค มาผมสายสิญจน์เร็วครับ กระจายความเจ็บปวดบ้างนะเบล อย่ามาให้ดอนคนเดียวนะ ถึงเราจะเป็นสายบู๊แต่ถ้าเจอรัวๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ มา เปิดหีบให้หมดเลยนะครับ ฟาร์ม item ให้เยอะที่สุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป fight ผีกันนะครับ มียูริสองคนติมอุ้ย ถ้าสังเกตดูนี่ต้องบอกว่าทั้งทีมผมนี่เป็นเป็นสายบู๊หมดเลยปะเนี่ย โอเค เจอเข็มครับ เนาะเหมือนทุกคนไม่คือแบบเป็นสายบู๊หมดเลยอะยูริก็ถ่ายรูปได้ติมก็ปามีดนะ แล้วก็หวด stun โอ้โห ต้องบอกว่าทีมนี้คุณภาพขับขับแก้วเลยนะฮะ ทีมบู๊ผีนะครับ ทีมนี้อ่าได้ธูปแล้วนะจ๊ะ อ่าไปปักธูปกันครับ โอเค ปักธูปกันเลยดีกว่านะฮะ จุดแท่นพิธีไปแล้วสองนะครับ นี่คือแท่นที่สามนะ เรียบร้อยครับ หาตะปูครับ ตะปูตะปูข้างล่างต้องมีหีบสักอันสิ ถูกปะใช่ไหมข้างล่างนี้เราควรจะ อ้าวสวัสดีจ้า ใครเนี่ย ยูรินะจ๊ะ อ่า ตรงนี้ปกติต้องมีหีบนี่เพื่อนๆ อ้าวไม่มีนะ โอเค ผีโดนกับดักนะครับ ที่เราวางไว้นะ แต้มขึ้นมาเลย อยู่นู่น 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 โอเค อยู่ไกลอยู่นะครับ อ้าว นั่นตะปูอยู่นี่นี่เอง มาครับ ปักเลยครับอะโจ สวยเลยฮะ โอ้ย เดี๋ยว ทำไมล่ะ โอ้ stamina หมดด้วย โอ้ my god ขอ ขอ ขอตีครับ นี่นะฮะ ติด stun ไปแล้วนะครับ รีบหนีครับจังหวะนี้ อุ้ย อันนี้ใช้งานไม่ได้เพื่อนๆ stamina ผมหมด อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว stamina หมด โอ้เบล เบลจุกน้ำมนต์ เบลจุกน้ำมนต์ เบลหลบน้ำมนต์ เบลก็เป็นสายจุกเนี่ย จุกน้ำมนต์เฉย โอ้โห warp กันมาขนาดนี้ พี่ก็หนีสิจ๊ะ ถ้าจะ warp กันมาขนาดนี้นะจ๊ะน้องเบลจ๋า มาไหมครับ มา นี่หวดโทหวดให้หวดให้ไม่กล้าเข้า หวดให้กลัว หวดให้ นี่ครับ หวดให้กลัว วิ่งเร็วติม หวดหวดหลอกนะครับ เป็นการหวดหลอกเบลนะ นี่แน่ นี่แน่ เข้ามาสิ เข้ามา นี่นี่รอเบล รอสายสิญจน์เหรอ รอสายสิญจน์เหรอ ตีเลย นี่แน่ รอสายสิญจน์ <laughs> โอเค เอาน้ำมนต์กันครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหคนนี้นี่สายจุกน้ำมนต์นะเนี่ย เบลคนนี้สายจุกนะเนี่ย เบลสายจุกนะเนี่ย นี่เนี่ยสาดไม่โดนเลยน้ำมนต์หมดเพ่นแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ยต้องบอกว่าเบลเป็นเบลสายจุกจริงๆนะฮะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยครับผมชอบเบลคนนี้จังเลยเบลสายจุก โอเคเปิดหีบต่อนะครับ สวดเสร็จไปแล้วหนึ่งนะ อ่าเอาวางไว้นี่แล้วกันเผื่อใครแบบว่า stamina หมด แอบแอบแอบ โอเคเขาเล่นกันข้างบนเปิดหีบก่อน นะ อ่าได้สายสิญจน์นะครับไปผูกกันครับแล้วผูกสายสิญจน์เร็วผูกตรงนี้เลยทางผ่านอยู่แล้ว ผ่านบ่อยนะตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดที่น่าผูกมากเลยนะฮะ อ่า ไปดูบ้านหลังนู้นดีกว่าว่ามีคนเปิดหีบทองไปหรือยังมีแล้วนะ ข้างล่างก็ไม่มีหีบทองแล้วนะ หีบทองน่าจะอยู่ตรงไหนอีกอะ หีบทองอยู่บ้านศาลาปะ บ้านที่ศาลามีคนเปิดหรือยัง น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ อ๋อโอโถอยู่ตรงนี้หมดเลยตาบอดนะเนี่ย หาทีเมื่อกี้มองไม่เห็นหีบทองเลยนะตาบอด โอเคหีบทองอยู่ตรงนี้สองใบนะครับหวานหมูเลยนะ แต่ช่วงนี้หมูแพง <laughs> เกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยว อ่า แท่นสวดอยู่นู่นครับ โอเคปิง stamina จะหมดด้วยอ่ะต้องบริหาร stamina ดีๆนะ หีบทองหีบทอง โอเคโหวิ่งจนเหนื่อยนะจ๊ะ ดอนวิ่งจนเหนื่อย โอเคครับได้กระถางธูปนะฮะ ไปปักธูปกันครับเพื่อนๆ ไปปักธูปกัน มาครับ จุดติดสี่แท่นเลยนะเกมนี้ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสามารถจุดแท่นสวดได้ถึงสี่แท่นด้วยกันนะ อุ้ยยูริคนหนึ่งหน้าแดงแล้วว่ะน่าจะโดนเบลไล่อยู่นะ ปักธูปเลยครับแล้วสวดเลยฮะระหว่างเพื่อนกำลังจุกอยู่นะครับ ระหว่างนี้เราก็สวดไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนจุกอยู่นะ อืมโอ้เพื่อนสวดเสร็จเลยเหรอ โอเคโอเคเครื่องผมอีก คือดอนไม่ใช่สายสวดไงตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะถ้าเป็น ซี บี เอ้ยถ้าเป็นน้องนิพานี่ก็น่าจะครึ่งหลอดไปแล้วมั้ง skill check ก็กดไม่เคยติดเลยให้ตาย แล้วยิ่งเป็นตัวที่ไม่ใช่สายสวดด้วยนะฮะ ก็จะสวดช้าเป็นพิเศษนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครตายเลยมั้งครับเนี่ยใช่ไหมตาเนี้ย นะทุกคนนี่คือเล่นโหดมากเลยนะครับ อุ้ยมาแล้วโอ้โหมาแบบนี้ มาแบบนี้พี่ก็วิ่งค่ะ อย่าตามมานะเบล นี่พี่มีน้ำมนต์นะเบล แอบครับ เบลอยู่ไหน เบลน่าจะต้อง เช็คแท่นแล้วนะ เพราะว่า <coughs> เขาสวดเสร็จไปสองแล้วนะครับ เขาจะไปที่จะต้องเช็คเช็คแท่นแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบสวดตรงนี้นะ เดี๋ยวเบลจะมานะครับ
สัพเพทวาปิศาจวะ
เดี๋ยวเบลน่าจะต้องมาแหละ
ขัดขังทรป
เพราะว่ามันเหลือแค่สองแท่นตรงนี้แล้วไง
สักสะวุชราวุธังเวสวรรณสัพพยาวุธังอวกสัน
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จเถอะเสร็จเถอะ
เมธิสวาสัพพยคาป
อ่าเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาพร้อมบูครับ กับเบลสายจุกนะฮะ <laughs> เขาเป็นสายจุกจริงๆนะเพื่อนๆ เห็น step ในการจุกเขาไหมแบบปุ๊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 บคล่องแคล่วนะหลบหลบคล่องแคล่วแล้วเกิน มา ต่อยอุ้ยอุ้ยเปิดเกาะเปิดเกาะอย่าเพิ่ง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 เขาเปิดเกาะอยู่อย่าเพิ่งโอ้โห ฟันทีทะลุมานี่เลยเหรอเบล โอ้ยทะลุจริงด้วย เบลไปนู่นแล้วนะ เบลเขาน่าจะรอเกาะเพื่อนๆเขาคงต้องรอเกาะระหว่างรอเกาะเราเปิดเปิดหีบฟาร์มแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาโดนลุมนะ อุ้ยอุ้ยสายสิญจน์ เจอตอนนี้ไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีเวลาผูกนะโอเคแต่ไม่เป็นไรเราผูกเร็วนี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอเคแปลน้ำมันต์กันครับ นี่ไงเขาเปิดก่อนแล้ว อุ้ยโอ้โหลุมบูลลี่บูลลี่เบล <laughs> เบลหนีแล้ว เบลหน้ามืดด้วยนะฮะ อุ้ยโดนป่ะโดนป่ะโดนโดน โดนโดนโดนหน้าขาวหน้าขาว อุ้ยโดนยูริกับติมไล่ต่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหติมติมยูริอื ตอนนี้ไม่มี item นะฮะเดี๋ยวไปหา item ก่อน เบลน่าจะเกือบตายแล้วนะเพื่อนๆยูริเอา item ไปแล้ว อ่า item ไม่มีเลยตอนนี้ <laughs> ทุกคนนี่คือหา item มาใช้กันหมดเลยนะ ผีจะตายแล้วนะครับผีจะตายแล้วนะครับ ผมอยากได้ไม้หวายสักอันหนึ่งนะช่วยตีนะ ถ้าตีติดตันได้นี่คือน่าจะเบลน่าจะตุยอยู่ เดี๋ยวผูกตรงนี้ด้วยครับดักเบลนะฮะไม่ขึ้นไม่ให้ขึ้นไม่ให้ออกนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ไม้หวายอยู่ไหนอยากได้ไม้หวายไม้หวาย อุ้ย stamina หมดนะครับ โอ้โหเปิดหีบกันอย่าง อย่างเมามันทุกคนเปิดหีบอย่างเมามัน item หมดไงไม่มี item ใช้นะทุกคนเปิดหีบอย่างเมามันนะตอนนี้ ได้สายสิญจน์อีกแล้วเหรอ <laughs> สมเป็นปรมาจารย์สายสิญจน์เหลือเกินสายสิญจน์รัวๆ โอเคขอเปิดนิ้วบอลทิ้งไว้ก่อนเผื่อเผื่อ เผื่อจะตายนะ โอเคเปิดเก้าเก้า หีบรี หีบ refresh หรือยังอ่ะเพื่อนๆอ่า refresh แล้ว เบลไปไหนแล้วอ่ะเบลหายไปแล้วนะครับ ทุกคนลุมบูลลี่เบลนะ ได้สายสิญจน์อีกแล้ว นี่มันปรมาจารย์สายสิญจน์ชัดๆสายสิญจน์เยอะไปไหนได้ห้าอันแล้วมั้งเนี่ยโอเคไม่เป็นไรผูกเร็วสักอย่าง โอ้เต็มสายสิญจน์เต็ม map ไปหมดนะ โอ้โหวิ่งวางเต็ม map ไปหมด โอเค หีบ ขอไม้หวายอันนึงแล้วผมไปช่วยเพื่อนบูแล้ว ขอไม้หวายอันเดียวพอ นะ ปรมาจารย์สายสิญจน์นี้ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้สายสิญจน์ด้วยโอ้ได้สายสิญจน์อีกแล้ว สายสิญจน์เยอะไป perk นี้นี่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเชิญสายสิญจน์ด้วยเหรอครับเพื่อนๆผมอยากรู้มากเลยเนี่ยผมได้หกอันแล้วมั้ง ก็ผูกไปสิจ๊ะ อ้าว warp มาแล้ว อุ้ยโดนสายสิญจน์เหรอ โดนสายสิญจน์ป่ะ <laughs> เบลโดนสายสิญจน์ตายป่ะตรงเมื่อกี้ <laughs> หรือว่าโดนยูริต่อย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับกงล้อมหาสนุกนะครับในวันที่สามของเราในวันนี้นะฮะก็ได้ดอนนะครับแล้วก็ได้ปรมาจารย์สายสิญจน์แล้วก็ได้ perk Superhero Landing นะครับยังไงก็ตามฝากติดตาม channel Clone K ด้วยนะครับและเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ใน Home Sweet Home แน่นอนครับส่วนยังไงวันนี้สวัสดีครับ